สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ตามที่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะก็โดนแล้วเพิ่นขอมาก็บ่ได้เฮ็ดตามเพิ่นจักเทื่อเพราะว่า ก็ยามเฮากินดิบหลาย <laughs> เรื่อยๆหลายมันก็แบบว่า สามีเราก็บ่นก็เราก็เป็นห่วงโน่นนี่นั่นเนาะอืม ก็เลยแบบเออโดนๆกินเทื่อเนาะเนาะค่ะเนาะเออ มื้อนี้ก็จัดให้ค่ะมื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ วันศุกร์วันที่สาม วันที่สามสิงหาแม่นบ่คะอืมเนี่ยก็ มันก็จัดไปค่ะ ก้อยเนื้อค่ะก้อยเนื้อดิบสิสิเป็นคนมักใส่ผักหลายค่ะ มีตับพร้อมนะคะเด้ออืมเดี๋ยวก็ เท เนาะค่ะเนาะเท ใส่ เกลืออยู่คุณนะ ขนาดเฮ็ดบ่หลาย ว่าเฮ็ดบ่หลายเลย <laughs> นี่ค่ะ ก้อยดิบ พร้อมพร้อมไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกสเปนค่ะไส้กรอกหมูแต่ว่ามันก็รสชาติคือไส้กรอกอีสานบ้านเฮามันก็แซ่บพอกินได้อยู่ค่ะ อืมแล้วก็ตามด้วยผักแล้วค่ะเนาะ ค่ะอืม สารพัดผัก <laughs> คือเก่าค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกินไวน์ค่ะ เรียวค่ะค่ะลองไปซื้อกันได้ยี่ห้อนี้เด้อลองไปซื้อกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เรียวค่ะยี่ห้อนี้แซ่บสุดยอดค่ะแซ่บรับประกันได้เลย ไอ้อยู่นี่ก็ประมาณขวดนี่ก็ประมาณ เก้ายูโรกว่าค่ะอืม แต่เมืองไทยเฮามันอาจสิตกขวดหนึ่งก็ประมาณ สองพันกว่าบาท ลองไปเช็คเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองไปเบิ่งว่ามันจักบาทอยู่เมืองไทยเฮาเนาะอืม กินไวน์ก่อน ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวฟ้ากะห่างนะคะ <laughs> ว่าปีหน้าสิกลับเมืองไทยสิไปเบิ่งหลานหน่อย ลูกสะใภ้สิคลอดเดือนประมาณเดือนมกราเนี่ย แต่เราหูไม่ยิงผู้ชายกลับว่าสิเริ่มเก็บเงิน แต่ว่าตอนนี้เก็บเงินไปเที่ยวพักร้อนก่อนเฮ็ดงานมาหลายเฮาก็แบบนะเฮาก็อยาก พักผ่อนบ้างเนาะบ่แม่นเฮ็ดแต่งานได้แต่เงินได้แต่เงินอย่างเดียวมันก็บ่แม่นเฮาก็เออถือโอกาสพักผ่อนก็ ฝากระติบก็พังพังเพราะหยังพังเพราะว่าลูกชายคนที่สี่ไอ้มาโกะค่ะ ไอ้ เราตอนเราได้ปีกว่าเราขึ้นเหยียบฝามันก็เลยพัง ก็บ่เป็นหยังค่ะเออเนาะมันอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะค่ะเนาะเอออยากไปซื้อของใหม่อยู่แต่ว่า มันบ่มีขายติล่ะแม่นบ่ล่ะโอ้พุ่นน่ะท้องเป็นสันเลย เอากระดาษทิชชู่ก่อนค่ะ มาค่ะมา มาค่ะมา เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อ เอฟ ซี ของเจเม่ค่ะ เจ็ดร้อยกว่าคนมาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ก้อยดิบๆค่ะ อืม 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 จบแล้ว น้ำลายปอบเฮีย ค่ะ คำใหญ่ๆไปเลย อืม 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 มื้อก็สิไปพักร้อนที่ทะเลค่ะ เขาเป็นมาเลเซีย จากเมืองหลวงไปก็ประมาณสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าค่ะ เกือบสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยกว่า สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เอารถไปเองค่ะ รถส่วนตัว ขับไปเอง ว่า ขับไปรถไฟออกไปได้อยู่ ถือพร้อม แต่ว่า ยามเราเอ่อ สิไปเกาะนั่นเกาะนี่ขับรถไปนู่นไปนี่มันลำบากเลยนะ มันก็ต้องนั่งแท็กซี่อะ คันนั่งแท็กซี่มันก็แพงค่ะ อืม ก็เลยแบบว่าเออเอารถไปเองเฮาไปไสเฮาขับรถไปเองสินะ เบิ่งแผนที่บ่ล่ะเปิดเบิ่งในโทรศัพท์ สิไปเกาะโน้นเกาะนี้ไปหม้องหั้นหม้องนี้หม้องไหนจั่งซี้ หม้องที่มันดังๆคนหลายๆจั่งซี้เฮาก็ สำบายค่ะ ได้รถเจ้าของไปเอง บ่ต้องแบบว่า ถือร่มกันแดดโน่นนี่นั่นหลายอย่างก็อืม ไปเองสำบายค่ะ เอารถเจ้าของไปเองเนาะค่ะเนาะ โอ้ยค่ะพุ่นน่ะ โอ้ย อืม ไส้กรอกค่ะ แซ่บแซ่บ อืม สุดยอด อืม สิไปพักร้อน อืม สิไปพักร้อนไอ้ ก็เลยไปซื้อกระปุกออมสินหมูมาค่ะ ตัวขนาดซ้ำนี่แหละ ก็เลยหยอดเงิน หยอดเงินกับผัวผัวเมียผัวเมียแล้วก็ลูกพร้อม หยอดเงินเก็บไว้ว่าสิไปพักร้อนแต่สิโตนสาดบ่ <laughs> เอาใส่ธนาคารไว้บ่แหละ ถ้าใส่ธนาคารไว้มันเบิด แล้วก็จ่ายอินเทอร์เน็ตจ่ายโทรศัพท์จ่ายโน่นนี่นั่นกับ เบิดไปซื้อสินะอืมก็เลยแบบอืม คุยกับสามีว่า เคย เฮามาหยอดดีกว่าเฮาซื้อกระปุกออมสินเฮามาหยอดว่ามันสิเก็บได้หลายปานใดไปพักร้อน เดือนนี้พอเดือนนี้ของคนประเทศสเปนเขาสิมันสิหน้าร้อนเขาเนาะสิหน้าร้อนเขาสามเดือนเนาะค่ะเนาะอืม ก็เลย สามีก็เลยว่าโอเคก็เลยไปซื้อ กระปุกหมูออมสินเดี๋ยวมื้อแลงได้สิทุบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้หลายปานใด พ่อไปพักร้อนบ่สามคนพ่อแม่ลูก <laughs> อืม ปอกแล้วก็จิบไวน์ไปนำ โอ้ย พุ้นนะ อืม อืม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ไผสิบ่กินดิบ อันนี้มันวัฒนธรรมอีสาน บ่แม่นวัฒนธรรมดอก พ่อแม่เขาพากินจั่งซี้ เฮาคนอีสานเฮาก็กินเนาะ ก็มันเคยกินมาแล้ว มันก็กินแต่น้อยจั่งซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สุดยอด <laughs> อืม แซ่บ ไส้กรอกหมูก็แซ่บค่ะ อืม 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 มะเขือ อืม โอ้ย อืม เนาะ อ๋อ แมวเพื่อนบ้าน เจ้าของไปเฮ็ดงานบ่จัก ฮ้องฮ้อง อืม อืม ตับหลายกว่าเนื้อ <laughs> อืม อืม คุณจากล้ำหน้านะ อืม คือจะล้ำหน้าไม่เมื่อยหอนๆโอ้ย ก้อยดิบโอ้ย มาค่ะเนาะ อิ่มนะคะ คำสุดท้ายค่ะ อืมนี่คำสุดท้าย ใส่กรอกก่อนกัน <laughs> ปากอิ่ม ก็ท้องอิ่ม ปากแสบ นี่เขาแสบ เป็นคนที่กินข้าวแซ่บค่ะ อืม โอ้ยอีพอแม่ข้อยเอ้ย จะเป็นกินแซ่บกินนัว นี่แหละค่ะ ซ้ำท่านละตาย อยากกินยังสรรหากินเอาอืม จะเป็นเน้นอุ่นป่วยมาก หมอหามโน่นหามเนี่ย กินได้แต่ยัง กินได้แต่ ไอ้ ปลาบ่ บ่แสลง แกงจืดบ่ซ่อมนะคะเพราะฉะนั้นยามเรายัง สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเราก็ อยากกินหยังหามากินเนาะค่ะเนาะแต่ก็รักแต่ก็อย่ากินเรื่อยหลายก็รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เนาะค่ะเนาะ อืม อืม โอ้ยแซ่บค่ะ มื้ออื่นก็ เตรียมตัวสิไปพักร้อนแล้ว สองอาทิตย์ ยังสิถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปทะเลค่ะทะเลประเทศสเปนนี่แหละค่ะ สิไปนอนบ้านหมู่ ก็ แต่สิไปถ่ายอาหารสเปนที่ว่า คือจั่งบ้านเฮาสิอาหารบ้านเฮาสิดังต้มยำกุ้งสิเนาะค่ะเนาะผัดไทยสิเนาะประเทศสเปนเขาสิเอิ้นปาเอยะเนาะ มันสิแบบว่าเอาข้าวมา ใส่ข้าวผัดใส่กับหอมใส่กระเทียมใส่บักเขือเทศ ใส่บักพริก พริกหวาน แล้วก็ใส่ ใส่เกลือแล้วก็สิมีสิมีบาดก็สิมี ไอ้มีเนื้อไก่หรือว่ามีกระดูกมีเนื้อไก่น่องไก่ไปจั่งซั้นนะแล้วแต่เขาความมักเนาะ มีหอยแมลงภู่แล้วก็มีกุ้ง ไปจั่งซั้นค่ะเขาสิเฮ็ดคล้ายๆเขาแต่เป็นอาหารสเปนที่ว่าอาหารดังไผมาบ่ฮอดสเปนนี่คันบ่ได้กินอาหารตัวนี้ถือว่ามาบ่ฮอดเด้อค่ะเด้อ รับประกันค่ะเพราะมันสิเป็นอาหารดังดังมากในคนประเทศสเปนค่ะสินิยมกิน นิยมเฮ็ด ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กินกับครอบครัวกับพี่น้อง หรือว่าวันธรรมดาก็ได้ จั่งซี้นะหรือว่าเป็นปาร์ตี้เฟียสต้าซี้ก็ดีคือกันหรือว่าไปกินอยู่ ไป ปิกนิกโน่นนี่นั่นเราก็เฮ็ดกินมันก็ ค่ะเป็นอาหารที่ว่าเขามักหลายแล้วก็เขานิยมกินเขา อาหารบอกง่ายซะอาหารดังประเทศเขาเนาะค่ะเนาะโอ้ว่าแล้วก็ จะกึบก่อนเนาะ <coughs> สามีว่าป้าติโถว่าซั่น จากเปลี่ยนจากไอ้เบียร์มาเป็นไวน์แล้วบ่เฮ้ยว่าซั่นจักหน่อยจักหน่อยก็สิว่ามันเหล้าขาวว่าซั่นสามีว่าโอ้ยบ่หรอกเฮ้ยว่าซั่นลูกค้าซื้อมาฝาก ลูกค้าซื้อมาฝากก็บ่ก็บ่ค่อยได้ซื้อกินปานใดดอกค่ะบ่แม่นว่าบ่มีเงินซื้อกินแต่ว่าส่วนมากสินิยมมักกินเบียร์มากกว่าจั่งซี้นะเข้าร้านปุ๊บซื้อแต่ว่าลูกค้าเขาซื้อมาฝากคงรู้จักยี่ห้อไวน์ค่ะอืมเขารู้จักว่ายี่ห้อดีเขาก็เลยซื้อมาให้ซิมเบิ่งเศรษฐีเนาะคนรวยเนาะลูกค้าเนาะอืมเป็นเป็นนายธนาคารเนาะ <laughs> เป็นผู้จัดการธนาคารค่ะผู้จัดการแบงก์นะคะเนาะอืมพอแล้วก็กึบก่อนจักนาทีล่ะโอ้ยสิยี่สิบนาทีนะยายเมนี่มีแต่ยายเมนี่เว้ามากเกินไปบ่อย่าเบื่อแล้วค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะอืมอืมโอ้ยมีแห้งไปแล้วค่ะพ้อกันไอ้มื้อแลงนี่มื้อแลงนี่สิสิทุบกระปุกออมสินว่าจะได้เงินเท่าไหร่ จะไปเที่ยวพักร้อนสองอาทิตย์ค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะค่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ